สวัสดีค่ะวันนี้ดิพิมพ์ของเล่นจะมานะคะ
อะไรคะมากันเพียบเลยค่ะ
นะคะอันนี้ของเล่นออกมาค่ะ
นี่ของเล่น
ก็เป็นบิงโกยักษ์ค่ะ
โอ้โหเชิญเลยค่ะ
จะได้
เครื่องหมุนบิงโก ไปเลย
หมุนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเปิดด้านนี้ค่ะเราขอนะคะ
แทงหวย แล้วเปิดแล้วก็หยิบขึ้นมา
จะได้ เครื่องบิงโกยักษ์
กล่องอันนี้เราต้องขายเองนะ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นออก มันไม่มีกล่องใส่มาให้ไง
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องขนม
เฮ้ยอ๋อ
กล่องคุกกี้
ค่ะก็จะเป็นโหมดแบบนี้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ทำไม
นี่ เอาละเด็กกล่องอันนี้ใส่หมวกใส่หมวกหมวก
เด็กก็
เอ้ยทำไมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราใส่เอง
ค่ะ
เอา
งั้นเราใส่
แมวแมวเดี๋ยวเหม็นที่หัว
เฮ้ย
ค่ะ
ในกล่องก็จะมีอันนี้นะคะเอาไว้วางเรียงตามในนี้นะคะแล้วลูกกลมๆนี้นะคะก็หมุนนะคะแล้วมันก็จะไหลออกมาตามนี้แล้วเราก็อ่านนะคะว่าตัวอะไรว่า มันจะมีตามช่องนี้ค่ะแล้วก็วางในนั้นนี่มิวขอเป็นคนหมุนนะนี่
ได้
เลขที่ออกคือ
หมุนก่อนหมุนก่อนโอเคอะไรอ่ะอ่านเลยอ่านเลย
อะไร
อะไรอ่ะ เอาสีอะไรดี
เขาเลือกสีขอสีขาวเอ้ยสีฟ้าขอสีฟ้า
เลขที่ออกคือ
N31
N38 เจน่ามี
อ๋อเขามี
เจน่ามี
เอ้ยทำไมแต่ละคนเลือกแผ่นนี้ดี
N38
นี่น้องพิมมี
เจน่าน้องพิมมีดู N สิดูที่ N
ดูแถว N แกเจ้
ที่เราไม่ควรเลือกแผ่นนี้
เอาเถอะเอาเถอะตัดกันหมุนดีกว่าไหมน้องพิมเอาเปล่า
ไม่เริ่มตาน้ำพิมพ์จน นี่น้ำพิมพ์ก่อนแล้วค่อยตาเฮโร่แล้วค่อยตานี้แล้วค่อยตาด้วย
มันงงอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเจน่าคนสุดท้ายโอเค โอเค
เลขที่ออกคือ
เค
อะไรมันคือ
N35 โอ้มี
ไหน
โอเค อ่ะเฮโร่อ่าน
เลขที่ออกคือโอ้64
โอ้
เจน่ามี
โอ้เขาไม่มีอ่ะเขาไม่มีอ่ะ
เฮโร่
หมุนหมุนอีก หมุนอีก
โอเค
หมุนอีกหมุนอีก
B10 ไม่มี
หยุด
B10
ชัยชนะมาแล้ว
เย้ชนะ
สนุกมากเลยค่ะบิงโกของเจน่านะคะลาไปกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะ
นี่